วันนี้พามาถนนคนเดินหรือ Walking Street นะคะ ในซอยราชวิถี 3 ข้างสวนสันติภาพ จะมาด้านถนนราชวิถี หรือถนนรางน้ำก็ได้นะคะ เดินนิดเดียวเองค่ะ ด้านนี้ราชวิถีนะคะ ส่วนด้านนี้ถนนรางน้ำค่ะ มีอะไรให้ชมชิมช็อปไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart มาแล้วนะคะ พาไปชมชิมช็อปที่ถนนคนเดิน ซอยราชวิถี 3 เขตราชเทวีค่ะ มาถนนรางน้ำอยู่ตรงข้ามกับ King Power
อยู่ตรงข้ามกับ King Power นะคะ
เดินต่ออีกนิดนะคะ เจอแล้วค่ะ ยักษ์สองตน ถือกระบอง ยืนเฝ้าปากซอยอยู่ค่ะ
วันนี้เรามาที่ถนนคนเดินนะคะ หรือ Walking Street นะคะ
ถนนคนเดินเขตราชเทวีจัดตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคม ถึง 4 กันยายนนี้นะคะ
นี่ประมาณ 16:30 น.นะคะนี่ร้านนี้เป็นพี่เปิ้มหมึกย่างนะคะนี่เป็นสาคูไส้ถั่ว กับข้าวเกรียบปากหม้อเดินต่อค่ะเดินต่อ
เจอกล่องจุ่มด้วยนะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ นักสะสมแวะมาชมได้นะคะ
มีขยุ่มไก่ฉีกใช่ไหมคะ ชามละเท่าไหร่คะแบบเนี้ย59 บาท อ๋อก็คือทำเสร็จเป็นแบบนี้อันนี้เขาบอกเป็นน้ำพริกอะไรน้ำย้อย
น้ำย้อยครับเป็นอาหารเป็นน้ำพริกเหนือ
อ๋อทางเหนือ
ส่วนทางนี้ผลไม้บุฟเฟ่ให้ตัก 39 บาท ตักไม่อั้นค่ะ ไก่ย่างจีรพันธ์ก็มานะคะ ของต้องมีแมลงทอดค่ะ
ก่อนได้นะครับ แล้วล้อมใหม่ๆเลย
จ้า
หลักอนามัย
ถูกหลักอนามัย <laughs> นี่คือมะม่วง
ชิมก่อนได้นะคะ
เจอ แบบนี้คือยังไงคะ
อันนี้เป็นสลัดค่ะสลัดทรงเครื่องสลัดราดน้ำปลาหวานมีแวะชิมก่อนได้นะคะ
นี่ อันนี้แม่ไน แม่ไหนเมืองนนท์นี่แม่ไหนเมืองนนท์
ร้านนี้ลูกชิ้นปิ้งลุงต้อง น้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณ ดูน่ากินมากๆค่ะ
ฮะ
ส่วนใครที่ชอบยำแซ่บมาทางนี้นะคะ ชุดหอยนางรมยำเด็ดๆ 100 บาทค่ะ ซูชิดูสีสันยั่วยวนตาเหลือเกินนะคะ
ชาม่อนชิมฟรี ชาใต้สูตรหาดใหญ่
ราคาตามนี้เลยค่ะ
ไก่ย่างบางตาล อันนี้ไก่ย่างบางตาลนะคะ มีอ่องปูตัวกะ
อ่องปูมันปู
ลูกตีไหนมาเจ้าเนี่ย อ่องปู มีน้ำปูตัวเอ๊ะ
จ้าน้ำปู
กระปุกเท่าไหร่น้ำปูนี่
น้ำปูยายทำเองนะ140 บาทชิมได้เลยอร่อยมาก
เหรอ ยายทำมาจากไหนจ๊ะ
ยายอยู่หางดงอำเภอ
อ๋อบ้านอยู่ห่างดงกะอ๋อ
คนเหนือนะเจ้า หรือท่านใดอยากลองชิม แวะไปได้นะคะ ร้านนี้มีปูนาย่าง มีน้ำปูหรือน้ำปู และก็มีอ่องมันปูด้วยค่ะ
ผัดไทยกุ้งสด โบราณ นี่โรตี จ้าจะหมดแล้วนะคะก็เดี๋ยว สุดซอยนี้ก็หมดแล้ว
การจัดถนนคนเดินของเขตราชเทวีครั้งนี้ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับเขต เพื่อสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ สำหรับอาหารในงาน ทางเขตได้สุ่มตรวจคุณภาพด้วยชุดคิด รับรองว่าปลอดภัยไร้สารปนเปื้อน เชิญมาชิมมาช็อปได้ที่ ซอยราชวิถี 3 ข้างสวนสันติภาพ ตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม งานนี้มีถึง 4 กันยายนนี้นะคะ
แม่ขายของก่อน
อันนี้เป็นน้ำปูเนาะ
จ้าน้ำปูจ้า สูตรคุณแม่ทำเองอร่อยจ้า
อ๋อคุณโต๊ดปูนาอ๋อเก็บได้เมินก่อ
ได้ตั้งปีเลยแม่
ทั้งปีเลยกะ
จ้า
อันนี้นี่ต้
อันนี้ไข่มันกับมัน
องกินภายใน2 ติดหลังจากเปิดใจก่อน
จ้าหลังจากเปิดแล้ว
<laughs> เอาน้ำปูหนึ่งกระปุก 140คนขายคนนี้เนอะ เขาก็จะแบ่งครึ่งถนนให้คนสัญจรได้นะคะ นี่ค่ะก็จะแบ่งครึ่งซีกถนนให้ รถราสัญจรได้อีกครึ่งหนึ่งก็ไว้เป็นถนนคนเดินนะคะ นี่เป็นของเล่นนะคะด้านโน้นเป็นของเล่น คนก็เริ่มจับจ่ายแล้วนะคะ กล่องเดียวเดี๋ยวทานตรงนั้นนะคะ
ได้นะครับหนึ่งกล่องนะครับ
ใช่กล่องละเท่าไหร่
กล่องละ59 บาท
59หมี่ขยุ่มแห้งใช่ไหมคะ
มีขยุ่มแห้ง
อ๋อค่ะ
มีคลุกแห้ง
หมี่คลุกแห้ง เป็นหนุ่มแพร่หรือเปล่านี่
ที่เจ้าของเขาเป็นคนแพร่
อ๋อเจ้าของ แก้วละ40เนาะ ขอถ่ายนะคะ ขอถ่ายนะ
ร้านหนูเองค่ะขอบคุณนะคะ
จ้า <laughs> แล้วก็เอ๊ะหน้าคุ้นๆอ๋อ คุ้นแล้วค่ะ เห็นในละคร
ขอบคุณค่ะ ขายถึงวันที่4เลยค่ะ
อ๋อขายถึงวันที่4เลยนะคะจ้า
ถ้าเกิดไม่ติดงานก็มาเองค่ะ
อ๋อค่ะ
นี่ก็ให้น้องสาวมาเปิดก่อน
จ้า อ๋อต้องชื่อว่าแม่จวง
ใช่ค่ะจากละครพรหมลิขิตอ่ะ
<laughs> แม่จวงยกนิ้วขาย2อย่าง
ขายลูกชิ้นด้วยค่ะ
จ้า
แล้วจริงๆแล้วก็มีพวกไอ้นี้ด้วยนะคะพี่น้ำพริกแต่ไม่ได้เอามา
อ๋อขายหลายอย่าง <laughs> ชุบนี่น้ำลำไยนะคะ
ลำไยค่ะอร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
<laughs> โอ้มีน้ำเงาะน้ำลำไยน้ำลิ้นจี่มี3น้ำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีลูกชิ้นด้วย เจ้าของร้านสวยงาม <laughs> ชื่อแม่จวง จ้า <laughs> ได้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ จ้าจ้า หมี่คลุก เป็นของเมืองแพร่นะคะหมี่คลุก เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะหมี่คลุก ก็บอกว่าใส่น้ำพริกน้ำย้อยนะคะน้ำลำไย เดี๋ยวเรากินข้าวเย็นเลยนะคะ วันนี้เรากินข้าวเย็นเลยนะคะ
ทานไปมองรอบตัวไปหมี่ขยุ่มไก่ฉีกอร่อยค่ะน้ำลำไยก็หวานไม่มากในงานมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งทานสบายๆค่ะ ขากลับกลับทางเดิมไปขึ้น BTS ที่สถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ผ่านร้านหมูปิ้ง streetfood แบบไทยๆ ผ่านงานกินข้าวแลงโลกาที่ห้างเซ็นจูรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ